14 โลลิตร สวัสดีกับ MotoDriveGP นะครับ และวันนี้นะฮะผมก็มาอยู่กับ Ford Ranger รุ่น Wildtrak Extra Pack นั่นเองนะครับ ก่อนที่จะมาพูดคุยถึงรถคันนี้นะครับ แน่นอนฮะหลายคนก็คงรู้ข่าวกันแล้วใช่ไหมครับว่า ทางด้านของ Ford ออสเตรเลียเนี่ยในปี 2026 นั้นเนี่ยเขาเตรียมที่จะมีการยกเลิกใช้เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร bi turbo 4 สูบนะครับ แล้วเขาจะเอาเครื่องดีเซล 2.0 ลิตรโบเดี่ยวเนี่ยมาแทนที่นั่นเองนะครับ ซึ่งสาเหตุในการยกเลิกครั้งนี้เนี่ยทางด้านของ Ford ออสเตรเลียเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ให้เหตุผลออกมานะฮะณตอนนี้ แต่ว่าเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 โบเดี่ยวเนี่ยที่เขาจะเอามาแทนที่ bi turbo นั้นเนี่ยจะมีการปรับแต่งนิดหน่อยนั่นเองนะครับ ใครที่บอกว่าโอ้ย Ford ใช้สายพาน timing จุ่มน้ำมันเครื่อง เดี๋ยวมันจะเปื่อย มันจะยุ่ยไม่ทน ซึ่งแน่นอนครับ เขาจะเปลี่ยนแล้วนะครับ เขาจะเปลี่ยนเป็นโซ่ timing นั่นเองนะฮะ ผลดีก็คือแน่นอนครับ มันมีความคงทนแล้วก็มีประสิทธิภาพที่ดีด้วยในระยะยาวนั่นเองนะฮะ อีกหนึ่งส่วนเนี่ยเขาจะมีการเปลี่ยนระบบหัวฉีดเชื้อเพลิงใหม่ด้วยนะครับสำหรับในปีหน้าเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรดีเซลโบเดี่ยวนั่นเองนะครับ และที่สำคัญนะครับ เครื่องดีเซล 2.0 ลิตรโบเดี่ยวเนี่ยที่มันจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะแบบนี้นะครับ เขาจะเลิกใช้แล้วนะ เขาจะเปลี่ยนเป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 speed e-shifter แทนนั่นเองนะฮะ นี่ก็เป็นข่าวคราวของทางด้าน Ford ออสเตรเลียนะครับ แต่ในส่วนของแรงม้าและก็แรงบิดเนี่ยยังไม่มีคำตอบออกมานะครับ ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนหรือเปล่านะ ก็ต้องรอดูนะครับว่าสำหรับในปีหน้า 2026 จะเป็นอย่างไรกันบ้างฮะกับเครื่องดีเซล 2.0 ลิตรโบเดี่ยวที่มาแทนเครื่อง bi turbo นั่นเองนะครับ แต่ทางด้านของ Ford ในบ้านเราเองก็ต้องดูด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าบ้านเราเองเนี่ยเป็นฐานการผลิตรถ Ford นะฮะไม่ว่าจะเป็น Ranger หรือแม้แต่ Everest เนี่ยส่งขายไปยังตลาดต่างประเทศด้วยนะครับ แล้วก็ส่งไปยังตลาดออสเตรเลียด้วย อันนี้เนี่ยต้องรอดูนะว่าปีหน้าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ อีกหนึ่งส่วนฮะในส่วนของเครื่องยนต์ดีเซล V6 3.0 เนี่ยในตลาดออสเตรเลียเนี่ยก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ที่เขาเนี่ยจะมีการขยายลงมาในรุ่นล่างๆนะในรุ่นของ Ranger XLS เพราะฉะนั้นเนี่ยในตลาดออสเตรเลียอาจจะมีความเป็นไปได้นะครับ ที่จะเห็นเครื่องยนต์ดีเซล V6 3.0 ในรุ่นของ Ranger XLS หรือแม้แต่ SUV อย่าง Everest ในรุ่นสปอร์ตซึ่งณตอนนี้ในบ้านเราเนี่ย Everest ในรุ่นสปอร์ตเนี่ยก็ยังเป็นเครื่องโบเดี่ยวอยู่นะกับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะนั่นเองนะฮะอันนี้ต้องรอดูกันนะฮะสำหรับปีหน้าปี 2026 นั่นเองนะครับ ส่วนคันนี้ที่ผมขับอยู่นะฮะก็คือ Ford Ranger Wildtrak Extra Pack นั่นเองนะครับก็เป็นรุ่นพิเศษนะฮะที่มีสติกเกอร์ติดอยู่ข้างตัวรถนั่นเองนะครับต้องบอกว่านะฮะรถคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรโบเดี่ยวนะครับแล้วก็มีกำลังอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิด 405 นิวตันเมตร รู้สึกว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยผมจะเคยทดลองขับมาแล้วนะในรุ่นของ Ranger XLS นั่นเองนะครับคันสีน้ำเงินไปหาดูได้ในคลิปเก่านะฮะต้องบอกเลยว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยแม่กำลังเหลือใช้เลยนะครับกับการใช้งานทั่วๆไป ส่วนอัตราการบริโภคน้ำมันเนี่ยต้องบอกว่าใช้ได้เลยนะ ตอนนั้นเนี่ยที่ผมขับไอ้เจ้าตัว XLS เนี่ยวิ่งไปประมาณสัก 1,600 1,700 หรือ 1,800 กิโลเนี่ยอัตราการกินน้ำมันนะครับมีอยู่ที่ 13 โลลิตร 14 โลลิตร หรือแม้แต่ใกล้ๆ 15 โลลิตรก็มีนะครับ นั่นก็คือความดีงามของเครื่องยนต์ตัวนี้ แล้วการตอบสนองของกำลังของเครื่องยนต์นั้นเนี่ยถือว่าโอ้โหพอเลยนะฮะผมวิ่งไปรู้สึกตอนนั้นเนี่ยไปภาคเหนือ แล้วก็ลงมาที่จังหวัดเพชรบุรีด้วย ถือว่าเหลือเฟือเลยนะสำหรับกำลังของเครื่องยนต์ใช้งานปกติทั่วไปเหลือๆแล้วนะครับ ให้ดูอัตราเร่งนะฮะสำหรับเครื่องดีเซล 2.0 ลิตรโบเดี่ยว ครึ่งคันเร่งนะ ตอนนี้ไปครึ่งคันเร่งแล้วนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะกำลังเครื่องเนี่ย คือมันไหลไปเรื่อยๆสำหรับกำลังเครื่องตัวนี้ ใช้ได้นะฮะกำลังเครื่องตัวนี้ผมบอกเลยว่าใช้ได้จริงๆ ออกตัวแรกๆเนี่ยอาจจะรู้สึกแบบว่า ไม่ใช่ตื้อนะ อาจจะแบบว่ายังค่อยๆไปหน่อยนึงเนี่ยแต่พอรอบมันได้แล้วเนี่ยลอยตัวไปแล้วเนี่ยต้องถือว่าโอ้โห วิ่งดีซะเหลือเกินเลยนะครับ ดูโค้งตรงนี้สักหน่อยนะฮะซิกแซกนิดนึงนะครับ ความเร็วที่ 70 เป็นยังไง 75 79 นี่แบบปิด traction control แล้วนะ ปิด traction control ได้ด้วย ก็ยังมีเสถียรภาพในการควบคุม การทรงตัวของตัวรถได้ดีอยู่นะครับ เขามี ESP มาให้นั่นเองนะฮะ ระบบการช่วยเหลือเนี่ยมีมาให้ถือว่าสำคัญมากๆเลยนะฮะที่เขามีมาให้ไม่ว่าจะเป็น ABS นะครับ มี EBD ช่วยกระจายแรงเบรกไปยังแต่ละล้อก็มีมาให้ด้วยนะฮะ แล้วก็มี ESP นะครับก็ช่วยในเรื่องของการควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวมีมาให้ด้วย และที่สำคัญนะครับมี ROM มาให้ด้วย ROM ก็คือ Roll Over Mitigation นั่นเองนะครับ ช่วยลดความเสี่ยงของการพลิกคว่ำนะฮะเวลาที่คุณนั้นเนี่ยแบบว่าหักพวงมาลัยแบบรุนแรงแล้วก็รวดเร็วนั่นเองนะฮะอันนี้ถือว่าสำคัญมากๆ รวมถึงมี HLA ด้วยนะครับ Hill Launch Assist นะฮะช่วยออกตัวบนทางลาดชันก็มีมาให้ด้วยเช่นกันนะครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะฮะป้องกันล้อหมุนฟรี Traction Control ก็มีมาให้ด้วยนั่นเองนะครับ และในส่วนของโหมดการขับขี่เนี่ยก็มี 4 โหมดมาให้เลือกด้วยกันนะครับ เอาไว้เลือกตามสถานการณ์ที่คุณเจอเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด normal นะครับ โหมด eco โหมดพ่วงลากจูง แล้วก็โหมดถนนลื่นนั่นเองนะ หรือว่า slippery เนี่ยมีมาให้ด้วยนะฮะสำหรับโหมดการขับขี่ 4 โหมดด้วยกัน การเก็บเสียงนี่ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ความเร็วคงที่แบบนี้เนี่ยสัก100 110อย่างเงี้ยเนี่ย ถือว่าเงียบมากๆเลยนะครับ โอ้ รถ test รถ test ไม่รู้รถอะไรนะครับ อยู่ในลายพราง เนี่ยเสียงลมเสียงลมเนี่ยความเร็วที่100เนี่ยก็โอเคนะ เก็บเสียงได้ดี ส่วนแอร์ตัวนี้เนี่ยเป็นแอร์อัตโนมัตินะครับ แยกอิสระซ้ายขวา ผมบอกก่อนเลยว่า Ranger รุ่นนี้เนี่ยทุกรุ่นเลยรวมไปถึง Everest นะครับแอร์เย็นนะฮะ ขนาดรถทดสอบคันนี้เนี่ยไม่ติดฟิล์มนะ เป็นกระจกใสเนี่ยยังสู้แดดได้เลยอ่ะยังเย็นอยู่เลยเนี่ย แล้วผมก็ปรับอุณหภูมิมาที่ 24 องศาด้วย แล้วพวงมาลัย power ไฟฟ้าตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าโอ้โห เวลาวิ่งด้วยความเร็วสูงๆเนี่ยไม่ใช่เบาหวิวนะครับ มีน้ำหนักเหมือนกัน แต่ว่าเวลาอยู่แบบว่าวิ่งใช้ความเร็วน้อยๆอะไรประมาณนี้เนี่ยก็เบานะฮะ เสียอย่างเดียวสำหรับ Ranger Wildtrak Extra Pack คันนี้เนี่ยไม่มี Blind Spot มาให้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ยังมี Cruise Control มาให้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่เป็น Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go นะฮะ เนี่ยผมก็ใช้อยู่นะตอนนี้นะครับ ขานี่คือแบบนี่ขออนุญาตนะ ยกให้ดูเลย ไม่ได้เหยียบคันเร่งนะครับ เกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะก็เปลี่ยนได้ดีเลยนะฮะ ทันใจอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ผมชอบนะเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะตัวนี้มันให้feeling แบบ manual อ่ะ เออ มันรู้สึกอะเวลามันเปลี่ยนเกียร์นะ โอเคมาดูภายนอกกันนะครับว่า Ford Ranger Wildtrak Extra Pack คันนี้เนี่ยมันมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับทางด้านหน้าไฟหน้าคุ้นตากันดีอยู่ใช่ไหมครับ ไฟหน้าเป็น LED มีไฟส่องกลางวันเป็นตัว C-Cam LED ด้วย กระจังด้านหน้าตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสีดำเงานั่นเองนะครับ แล้วก็มีโลโก้ Ford ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยอยู่ทางนี้นะฮะ นี่มีนี่ด้วยไฟตัดหมอกมาให้นะครับ และขอบบังโคลนล้อตรงนี้เนี่ยก็เป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำอ่ะดีแล้วนะฮะ เวลาเราไปลุยน้ำหรือว่าหินมันดีดใส่เนี่ยมันก็จะได้แบบดูไม่เปื้อนแล้วก็ไม่ได้เป็นรอยมากมายอะไรประมาณนี้นะครับ ที่เปลี่ยนแปลงไปเลยก็คือตรงนี้เลยนะครับ นั่นก็คือล้อตัวนี้เนี่ย 18 นิ้วนั่นเองนะครับ ก็เป็น beadlock style นะฮะ เป็นล้อที่เป็นลายใหม่นั่นเองนะครับ ยางเนี่ยก็เป็นยาง 255 65 R18 นั่นเองนะ เป็นกู๊ดเยียสวยดีนะ ล้อลายนี้ดูเข้ากันดี คุณดูตัวน็อตดิเห็นไหมที่เขาตกแต่งไว้รอบๆเนี่ย แหมมันดูแบบ steel steel ดีอะล้อแบบนี้นะครับ เพลทหน้าก็มีตรงนี้ฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวเครื่องดีเซล V6 เนี่ยก็จะมีตัว V6 ติดอยู่ตรงนี้ กระจกมองข้างนะฮะตรงนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าจะเป็นแบบว่าครอบมานะตรงนี้นะครับก็จะไม่ได้เป็นสีดำนะจะเป็นสีแบบเทาๆนั่นเองฮะและตรงนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวที่สำคัญนะครับข้างใต้ตรงนี้เนี่ยเวลาตอนกลางคืนเราเปิดประตูมาจะมีไฟส่องสว่างมาให้ด้วยนะฮะเราก็จะได้เห็นนะเวลาจะขึ้นรถมันจะได้ไม่มืด ที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือสติ๊กเกอร์ Wildtrak นั่นเองนะครับนี่นะฮะ ใครมาจอดทางด้านข้างของตัวรถเนี่ยก็จะรู้เลยนะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น Wildtrak บันไดข้างนะครับมีมาให้ ราวหลังคานะครับมีมาให้เช่นกันเหมือนกับตัว Wildtrak เลย sport bar มีมาให้ตัว sport bar นี่ก็เป็นสีเดียวกับฝาครอบกระจกมองข้างเหมือนกันนะแต่ว่า sport bar ตรงนี้เนี่ยเลื่อนถอยหลังเดินหน้าไม่ได้นะฮะไม่เหมือนกับในรุ่นของ Stormtrak ในรุ่นของ Stormtrak เนี่ยเลื่อนถอยหลังเดินหน้าได้ ตรงนี้ก็เป็นราวขอบบนหลังคากระบะนั่นเองนะครับเอาไว้คุณจะยึดอะไรก็แล้วแต่ตัวคุณเลยนะฮะ ที่สำคัญอ่ะบันไดข้างมีมาอยู่แล้วนะใน Ranger รุ่นนี้ ไฟท้ายก็เป็น LED เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวคำว่า Wildtrak ที่เปิดประตูท้ายมีไฟเบรกมาให้โลโก้ Ford ตัวใหญ่เลยแล้วก็มีกล้องด้านท้ายมาให้ด้วยนะครับ ไฟส่องสว่างป้ายทะเบียนมีมาให้เหมือนกันซ้ายขวา และที่สำคัญนะครับนี่ มีเซ็นเซอร์ 4 จุดนะทางด้านหลังนะครับด้านละ 2 จุดนั่นเองนะฮะ แล้วก็ทางด้านกันชนหลังเนี่ยตรงนี้ไม่ได้เป็นสีดำนะฮะก็เป็นสีเดียวกับ sport bar แล้วก็ฝาครอบกระจกมองข้าง กระบะท้ายนะครับก็มีตัวผ่อนแรงมาให้ด้วยนี่เปิดแบบง่ายๆแบบนี้นะไม่หนักเท่าไหร่ ที่สำคัญนะครับกระบะท้ายฮะนี่ครับมีตัวปลั๊กไฟมาให้ด้วยแบบนี้ ที่เติมน้ำมันก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยยังไม่มี AdBlue นะถ้าเกิดมีเนี่ยเขาจะมีฝาอยู่ตรงนี้อีกฝาหนึ่งก็ยังเติมดีเซลธรรมดาอยู่ ตรงนี้เนี่ยก็รับช่วงต่อมาจาก sport bar เลยนะครับ อยู่บนขอบกระบะท้ายนั่นเองนะฮะ โอเคดูภายนอกไปแล้วนะครับก็มาดูภายในกันบ้างนะครับก็เหมือนกับ Ford Ranger Wildtrak ทั่วๆไปนะครับแผงประตูก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับนี่ตรงนี้มีไฟ Ambient Light มาด้วยนะครับแต่ต้องมาดูตอนกลางคืนนะฮะมาดูตอนเช้าเนี่ยไม่ค่อยเห็น เปิดล็อกรถตรงนี้นะครับแล้วก็นี่เลยนะควบคุมกระจกไฟฟ้า4บานบอกก่อนว่ากระจกคู่หน้านะเป็นแบบ one touch ด้วยนะครับตรงนี้ก็ปรับกระจกมองข้างนั่นเอง ส่วนเบาะนั่งเป็นเบาะหนังสังเคราะห์นะครับแล้วก็มีตัวอักษร Wildtrak ติดมาตรงนี้ด้วยนะฮะแล้วก็มีการเดินด้ายเป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับ สวยงามสวยงาม นะฮะบอกคู่หน้าบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าปรับด้วยไฟฟ้า6ทิศทางนะสำหรับเบาะคู่หน้า ตรงนี้ก็เป็นเกี่ยวกับระบบไฟหน้านะฮะมาหรี่ไฟเปิดไฟอะไรได้ตรงนี้หมดเลย ปุ่ม Start Stop สำหรับเครื่องยนต์อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนพวงมาลัยเป็นแบบ Multi Function นะครับ ก็ Cruise Control อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ จอหน้าปัดก็มีขนาด 8 นิ้วนะฮะ ก็คุ้นเคยกันดีอยู่ จอกลางเป็นแบบสัมผัสนะครับ ขนาด 12 นิ้วนะฮะ ก็ปรับอะไรได้ในนี้หมดเลยนะครับ แอร์เป็นแอร์อัตโนมัติแยกอิสระซ้ายขวานั่นเองนะครับ ถัดมาตรงนี้เนี่ยเป็น Wireless Charge แล้วก็ลึกเข้าไปในนี้นะครับ ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่านะ มี Type A กับ Type C มาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่วางแก้วน้ำได้2แก้วนะ แก้วแบบนี้ก็วางได้ด้วยนะครับ นี่ก็เงินค่าทางด่วนนะฮะ เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ Auto Start Stop มีมาให้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นการเลือกโหมดการขับขี่นั่นเอง Traction Control อยู่ตรงนี้ ส่วนตัวนี้เกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะนั่นเองนะครับ ก็มี Select Shifter มาให้ด้วยนะ บวกลบเปลี่ยนเกียร์เอาอารมณ์แบบ manual นั่นเองนะฮะ อยากจะใช้งานเนี่ยก็ผลักมาที่ตัว M นะฮะ มันก็จะเป็นแบบเกียร์ manual แล้วนะครับ ลืมบอกไปว่าตรงนี้เนี่ยด้านบนเนี่ยก็มี Type A มาด้วยนะครับ มีที่ใส่แว่นตา แล้วก็ไฟฮะส่องสว่างด้านหน้า ตรงนี้มีไฟไหมไม่มีไฟนะฮะสำหรับตรงนี้ด้านข้างล่ะ ก็ไม่มีไฟเหมือนกัน ตรงนี้ก็เป็นเก๊ะเก็บของด้านบนนะครับ แล้วก็มีตัวหนังสือ Wildtrak นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นเก๊ะด้านล่าง ส่วนตรงนี้ก็เป็นช่องใส่ของกระจุกกระจิกนะ แต่ก็ระวังหล่นแล้วกัน ประมาณนี้สำหรับทางด้านหน้า เดี๋ยวพาไปดูทางด้านหลังกันบ้าง ส่วนทางด้านหลังก็ประมาณนี้นะฮะ นี่เบาะตรงนี้เนี่ยนั่งได้ 3 คนนะสำหรับทางด้านหลังนะครับ ก็มีที่พิงศีรษะมาให้ด้วยนะฮะ แล้วก็มีตรงกลางมาให้ด้วย ตรงนี้ก็ดึงลงมา เป็นที่วางแก้วด้วย2ใบนั่นเองนะครับ เบาะด้านหลังเนี่ยคุณสามารถที่จะดึงเชือกแบบนี้นะฮะนี่แล้วก็พับลงมาแบบนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีช่องเอาไว้วางของได้นิดนึงนะสำหรับทางด้านหลังนะครับเนี่ยแต่ตอนนี้เนี่ยเขาก็วางแม่แรงรถอยู่นะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าอเนกประสงค์ดีเอาไว้เป็นช่องลับ เก็บซ่อนอะไรได้เหมือนกัน หลังเบาะคู่หน้าเนี่ยก็จะมีเป็นช่องใส่เอกสารใส่หนังสือได้นะฮะแล้วก็จะมีแอร์ด้านหลังมาด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีปลั๊กไฟมาให้ด้วยนะ 230 โวลต์ 400 วัตต์นั่นเอง แล้วก็มี Type A กับ Type C มาให้ มีที่แขวนมาให้ด้วยนะครับ 2 อันตรงนี้นะ แล้วก็มีที่จับ มีไฟมาตรงนี้นะฮะ แล้วก็มีที่จับตรงนี้มาให้อีกประมาณนี้นะครับสำหรับทางด้านหลัง นี่เขาจะมีช่องใส่พวกกระดาษมาให้ด้วยนะ1ช่อง 2 ช่อง 3 ช่อง อยู่ตรงนี้นะฮะ เนี่ย ตรงเบาะตรงกลางนี่นะครับ นี่ภายในห้องเครื่องนะครับดีเซล 2.0 ลิตรโบเดี่ยวนั่นเองนะครับ จะเห็นได้ว่าภายในนั้นเนี่ยยังมีที่ว่างเหลืออีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะฮะพอที่จะเอาเครื่องใหญ่ๆเนี่ยใส่ลงไปได้เลยนะครับ อย่างเช่นเครื่องดีเซล V6 3.0 นั่นเองนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ Ford Ranger Wildtrak Extra Pack คันนี้นะครับ ผมเนี่ยขับจากกรุงเทพมานะครับ เราไปรีวิวรถที่สุวรรณภูมิมา เสร็จแล้วเนี่ยก็ขับมาที่จังหวัดเพชรบุรี มาถึงตรงนี้เนี่ยวิ่งมาแล้ว 200 กว่าโลนะครับ แล้วก็มาถึงที่ชะอำตรงนี้เนี่ยอัตราการกินน้ำมันอยู่ที่ 14 กิโลเมตรต่อลิตร ขามาเนี่ยนะฮะพระราม2ก็รู้กันดีอยู่นะครับ มหาชัยก็รู้กันดีอยู่นะฮะ มีรถติดแถวๆช่วงนั้นนะครับ มีเร่งมีเบรกนะครับสลับกับรถติด เวลาเดินทางไกลเนี่ยก็ใช้ความเร็ว 110 115 120 บ้างนะครับ เครื่องดีเซล 2.0 ลิตรโบเดี่ยวตัวนี้เนี่ยผมถือว่าโอเคเลยนะ โอเคทั้งในเรื่องของพละกำลังครับ เพียงพอต่อการใช้งาน โอเค ทั้งในเรื่องของอัตราการกินน้ำมันก็ใช้ได้เลยนะ บวกกับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะตัวนี้เนี่ยก็ทำงานได้สมกับทางด้านของเครื่องดีเซล 2.0 ลิตรโบเดี่ยวด้วย ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่าทางด้านของ Ford Thailand เองนั้นเนี่ยในปีหน้าปี 2026 นั้นเนี่ยจะเดินตามทางของทางด้านของ Ford Australia หรือไม่นะฮะที่จะมีการยกเลิกทางด้านของเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร bi turbo 4 สูบนั่นเอง แล้วก็หันมาใช้เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรโบเดี่ยวแทนนะครับ ก็เนี่ยนะครับก็ถือว่าโอเคนะสำหรับเครื่องตัวนี้ฮะแล้วถ้าเกิดทาง Ford Australia เนี่ยเขามีการเปลี่ยนแปลงปีหน้านั้นเนี่ยมันก็ยิ่งน่าใช้เข้าไปใหญ่เลยถูกไหมสำหรับไอ้เจ้าเครื่องโบเดี่ยวตัวนี้ เพราะว่าจะมีการเปลี่ยนทั้งระบบหัวฉีดน้ำมันเชื้อเพลิง แล้วก็เปลี่ยนจากสายพานเนี่ยไปเป็นโซ่ timing ด้วยนะครับแล้วก็เกียร์ก็เปลี่ยนด้วยจาก 6 จังหวะไปเป็นเกียร์ e-shifter 10 speed นั่นเองฮะ นี่คือทั้งหมดนะครับของทางด้านของ Ford Ranger Wildtrak Extra Pack ส่วนสีรถคันนี้นะครับก็เป็นสีขาว Arctic White นั่นเองนะครับและใครที่สนใจ Ford Ranger Wildtrak Extra Pack เนี่ยก็ไปทดลองขับกันดูได้ที่ Ford ทั่วประเทศเลยนะครับ คันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่1,100,000 บาทนะฮะก็นี่นะครับมีสติกเกอร์ตกแต่งมาอะไรประมาณนี้นะครับไปลองขับดูได้นะแล้วคุณจะชอบนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมโจ้ MotoDriveGP นะฮะต้องขอขอบคุณนะครับใครที่ติดตามดูรับชมจนจบนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้เรา MotoDriveGP กันต่อไปนะฮะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ